ตังค์ทั้งอย่าง
อันนี้ดัดวอลลุ่มผมผู้ชายนะคะ คนที่มีปัญหาผมตรงเกินไปผมลีบแบนนะคะ ที่ไม่สามารถเซ็ตทรงได้ อันนี้เราม้วนแกนดัดนะคะ ทิ้งระยะตามที่เราต้องการให้ลอนได้แค่ไหนนะคะ อันนี้ผมก่อนดัดนะคะ คือผมลูกค้าตรงมากแล้วก็ไม่เข้าทรงอะค่ะ แล้วก็มีเคสนี้นะคะ คือเคสยืดวอลลุ่มนะคะ ก็ผมลูกค้าหยิกฟูจัดทรงยากนะคะ เราก็เลยจะใช้เทคนิคการยืดผมนะคะ อันนี้เราใส่น้ำยาเสร็จแล้วนะคะ เราไปล้างแล้วก็มาหนีบนะคะ ขั้นตอนหนีบของเรานะคะ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นผมที่ธรรมชาติไม่รีบแบนนะคะ เราก็จะหนีบให้มันมีวอลลุ่มไว้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำเสร็จแล้วผมจะได้ดูมีวอลลุ่มแล้วก็พองตัวดีค่ะ เราก็หนีบเหมือนหนีบผมตรงปกติแต่เพียงแต่ว่าเราทำตรงปลายให้มันมีวอลลุ่มนะคะ
I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here to show the real, pure and natural love, don't stay dismayed. That was a moment of doubt. I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here to show the real, pure and natural love, don't stay dismayed. That was a moment of doubt. I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here to show the real, pure and natural love, don't stay dismayed. That was a moment of doubt.
พอเราหนีบเสร็จเราก็ใช้น้ำยาโกรกยืดปกตินะคะ ใส่ล็อกไว้ตัวที่เรายืดอะค่ะ อันนี้เราไปล้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเป่าให้ดูนะคะว่าเป่าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง
มีวิธีเป่าด้วยไหมคะ ปกติเราเป่าไหม
อะไรนะครับ เป่าครับ
ก็คือแค่เป่า เป่าแห้งเฉยๆเป่าทรงที่เราอยากได้
เป่าเป่าแห้งเฉยๆครับ
เป่าทรงที่อยากได้เลยค่ะเป่าไปยังไงก็ได้
อ๋อ เราอยากเอาแบบไหนเราก็เป่าแบบนั้นเลยนะครับ
มีหลายทรงที่ต้องการด้วย
<laughs>